นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเที่ยงครับอยู่กับผมภาคยุทธภาคเรืองไพศาลครับแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นในฤดูกาลนี้แต่ว่าล่าสุดนั้นสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ยังคงออกแถลงการณ์หนุนคลาดิโอ รานิเอรีให้คุมทีมต่อไปครับ สถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่กับทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากพ่ายในลีกมาแล้ว 4 เกมติดตอนนี้แข่งไปแล้ว 24 นัดมีเพียงแค่ 21 คะแนนรั้งอันดับ 16 มีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวตอนนี้กลายเป็นเต็งหนึ่งกุนซือที่จะตกงานรายต่อไปกับคลาดิโอ รานิเอรีครับแต่ว่าล่าสุดนั้นสโมสรเลสเตอร์ได้ออกแถลงการผ่านทาง website ว่ายังคงหนุนกุนซือชาวอิตาเลียนต่อไปบอกว่าทุกคนในสโมสรนั้นยังคงสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการสนับสนุนผู้จัดการทีมครับโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเลสเตอร์นั้นจะออกไปเยือนทีมท้ายตารางเหมือนกันก็คือสวอนซีซิตี้ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้แต่ว่าในค่ำคืนนี้จะมีโปรแกรมฟุตบอล FA คัพรอบ 4 นัด replay ก่อนนะครับจะเล่นในบ้านสนาม King Power Stadium เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้หลังจากเสมอกันรอบแรกมา 2-2 ครับ